สวัสดีค่ะ อยู่ตรงนี้อีกแล้ว <laughs> ค่ะวิถีกะเทยแก่ Beauty ค่ะ เอ่อวันนี้ขออนุญาตข้ามสกินแคร์ไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากเรามีโปรเจกต์ใหญ่รออยู่นะคะหลายคนอาจจะรอสกินแคร์อยู่ว่าต้องเป็นสกินแคร์แน่ๆนะคะ วันนี้ขออนุญาตข้ามเป็นน้ำหอมก่อนนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือ Valentino นั่นเองนะคะ อ่ามาขวดนี้นะคะ นี่คือ Valentino นะคะ Voce Viva นะคะ มาทั้งในสูตรของ อี ดี ที แล้วก็ อี ดี พี นะคะมีทั้ง Eau de Toilette แล้วก็ Eau de Parfum เลยนะคะอ่ะขออนุญาตพิสูจน์กลิ่นก่อน <laughs> คือเอาจริงๆนี่เป็นน้ำหอม แทบจะเรียกว่าเป็นกลิ่นแรกๆเลยนะคะ ตั้งแต่ลองมาที่มันดูมีความแบบเหมือนคล้ายกันมากๆอะนะคะอ่ะปกติอะเวลาที่แบบเป็นน้ำหอมที่มันเป็นมันโซมาเป็นแบบรุ่นเดียวกันอะแล้วเป็น Eau de Toilette กับ Eau de Parfum อะคนทั่วไปจะคิดว่ากลิ่นอะมันต้องเหมือนกันแน่ๆนะคะ เพียงแต่ว่าความเข้มข้นหรือความติดทนยาวนาน Eau de Parfum มันจะมากกว่า Eau de Toilette ใช่ปะเอ่อแต่โดยทั่วไปเท่าที่เอ็ดเคยลองน้ำหอมมานะคะกลิ่นน่ะมันไม่เหมือนกันนะ ต้องลองดีๆ มันจะมีกลิ่นความคล้ายอยู่ นี่เป็นแทบจะเรียกว่าเป็นจะเป็นอันแรกก็ได้ที่กลิ่นมันน่ะเหมือนแยกกันไม่ออกเลย ต่างกันแบบนิดเดียวมากๆนะคะ ทั้งสองกลิ่น ทั้งทั้งเป็น Eau de Toilette แล้วก็ Eau de Parfum นะนะคะ มันเป็นกลุ่ม citrus นะคะ แล้วก็เป็น White Floral นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ Top note มันจะเป็นพวกผลไม้แบบเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย มีเบอร์กามอตมีอะไรเงี้ยนะคะ เป็นตระกูลเปรี้ยวแล้วก็มี ginger ด้วย มีขิงผสมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ นอกจากนี้มันยังมี เอ่อพอมันเปลี่ยนเป็น middle note เนี่ยมันเปลี่ยนเป็น orange blossom แล้วมันก็ใส่เอ่อดอกกาดีเนียเข้าไปอีกนะคะ มันเลยมีความเป็น white floral เข้ามา สุดท้ายปิดกลิ่นด้วยกลิ่นของพวกวานิลาแล้วก็tonka bean ซึ่งมันทำให้มีกลิ่นแป้งนิดๆนะคะ เวลาลงไป ซึ่งแน่นอนพอมันเป็นความเป็น Eau de Parfum แน่นอนพอมันลงอะตัวนี้มันจะมันจะเหมือนฉุนกว่านะคะ ด้วยกลิ่นของมันมันจะออกหวานกว่า ตัว Eau de Toilette อยู่แล้วนะคะ แต่สุดท้ายกลิ่นมันแทบจะแยกกันไม่ออกเลย เนี่ย คือพอมันพอมันเป็นกลิ่นสุดท้ายแล้วอะมันแทบจะเหมือนกันเลยนะคะ ต่างกันตรงกลิ่นกลางนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันทำมันเป็นข้อดีนะทำให้เราแบบสามารถบอกกับทุกคนได้เลยว่ากลิ่นมันเหมือนกัน ต่างต่างกันแค่ความคงทนเท่านั้นเองนะคะนะคะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบกลิ่นไหนนะคะ ใครชอบความติดทนยาวนานอะไรก็แล้วแต่ก็เลือกสรรตัวนั้นละกันนะคะ อยากเป็น Lady Gaga แบบไหนนะคะ ก็ <laughs> ลองได้เลยนะคะกับ Valentino Voce Viva นะจ๊ะเอาละค่ะ อี พี นี้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ อี พี หน้าสัญญานะคะ ว่าจะกลับมาพร้อมกับสกินแคร์นะคะ นี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ